สวัสดีค่ะ วันนี้ Dr. Sachi จะพามาชมบ้านสวนเชียงราย ตั้งอยู่ที่อำเภอเวียงชัยนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 242 ตารางวา เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ เมื่อเราเดินเข้ามาจะพบกับห้องทำงานนะคะ และห้องนอนห้องที่ 1 ค่ะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะคะ และมีห้องน้ำส่วนกลาง รวมไปถึงห้องครัวขนาดใหญ่ค่ะ และห้องรับแขก บริเวณใกล้กับทางออกประตูบ้านจะมีห้องนอนขนาดใหญ่ ที่มีระเบียงและมีห้องน้ำในตัวนะคะ เห็นวิวทิวทัศน์ข้างนอกสวยงามแบบนี้นะคะ ในสวนของเราจะมีผลไม้หลากหลายชนิดค่ะ เช่น มะม่วง ชมพู่ มะยงชิด ทุเรียน ส้มโอ กล้วย เงาะ และมะพร้าวค่ะ วิวจากบ้านหลังนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะในยามเช้า สนใจติดต่อ Dr. Sachi ได้เลยนะ